แค่เนี้ย
อย่าไปกด สัตว์นั้นแม่งอัดคลิปไม่เป็นไอ้เหี้ย
กูไม่ชำนาญแบบมึง
part 3แล้วนะครับ เหี้ยนั้นแม่งกูบอกให้กดแค่อันเดียวแม่งยังงงอยู่เลยกดเหี้ยอะไรสัตว์ กูบอกให้กดปุ่มแดงๆไอ้เหี้ยดอหัก ดักหอ
ไม่แดงมันมีหลายแดง
แหลก
ต้องแล้วแต่
ไม่ตอนแรกมันมีแค่ปุ่มเดียวมันมีปุ่มเขียนว่า record อะ REC recorder
ก็กูไปกดแล้วมันกดไม่โดน
พิโตเมเตตัง
เอ้ยมัน
พอดีเขากลัวผีอยู่เขาเลยกดไม่โดนนะคะ
มึงปล่อยกูไปได้ยังเนี่ย
โบอสหลบไอ้สัตว์ดอ
น่าไปที่ห่วงแล้วก็เอา
มายุ่งอะไรเนี่ยทับขากู
คอแขวน
<laughs> พี่ต้านี่ฉลาดจริงๆเลย ให้ฮอนคูเลย1 เม็ด
ไม่ดีใจกับมึง
อุ้ยอุตส่าห์ให้ฮอนคู1 เม็ดเลยเนี่ยอุตส่าห์
เฮ้ยมึงให้กูทำอะไรของมึงเฮ้ยรู้สึกมันจะมีอะไร
ให้มึง cover เพลงกังนำสไตล์
นี่ไงว่าแล้วนี่ไง
อะไรอะ I can
ที่ลายมือมึงจะสวยไปไหน
กูอ่านไม่ออกแป๊บนึงเฮ้ยจะปิดหาพ่อเหรอไอสัตว์โอ้โอ้ no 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 กูไม่อยากดู
อะไรก็แค่รูปเด
น่ารักจังเลย
็ก
น่ารักพ่อมึงเดี๋ยวแม่งลืมตาไอสัตว์ กูจำได้กูเล่นไปครั้งที่แล้วไอ้เหี้ย
ลืม อุ้ยลืมตาก็ตาบอดดิ
ลืมตาแต่ไม่ลืมยายไง
แว่
กูรักยายโอ้โอ้ใครดึงไอสัตว์
อะไรมึงจะลืมตากูกดลงไปแล้วไอ้สัตว์
ใครดึงใครดึงอ่ะ
ทันละ
นี่ไงห้องเซฟจูออน
ขอป๊อตด้วยคนนะครับ
นัดเล่นเลยเชิญตอบสบายนะ
ตอนนี้ก็จะไปอย่างรวดเร็วเพราะมันเลยเวลางานมานานแล้ว นี่ก็
1947เลยเวลางานคอร์สมาเยอะแล้วไอสัตว์นัดกัน10 โมงแม่ง
วันเกิดพ่อนั ดกัน10 โมงมา10 โมงอ่ะคุณน่ะมัวแต่เร็ว
Why do I have to die mom
คุณฆ่าแม่ฉันทำไม
Why ทำไมฉันต้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมฉันต้องฆ่าแม่ด้วย
แค่มาส่งพิซซ่ามาฆ่าแม่อะไร
เอ้ยไม่ใช่ไอสัตว์กูจะเอ้ยอะไร die mom เหมือนจะตายจากแม่ไปมั้งไม่ก็
โอ้
โอ้จู
แล้วก็
นี่เหรอ
ออนมาแล้ว
โอ้จูออน เตรียมตัววากเลยเตรียมตัววาก
โดนลาก
ไอครั้งที่แล้วกูไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งนัดแม่งกดไอ้เหี้ยละวากลั่นบ้านอะตอนนี้กูรู้แกวมึงแล้วกูก็หันหลังก็ได้
เฮ้ยมึงปีนไปได้ด้วย
มันปีนได้ด้วยมึงโหดมาก
แม่ไป
นัด
สไปเดอร์แมน
I am Spider-Man yeah
เฮ้ยกดไลค์
show us
กดไลค์มา
ไลค์พ่อมึงกูไม่ไลค์ไอ้เหี้ยกูไม่ลงไม่ไลค์แม่งไม่ถามสุขภาพกูสักคำเลยเหี้ยอุ๊บอุ๊บ มึงไม่ถามสุขภาพกูเลยเหี้ย นัดเอาไม้ไปส่งให้กูไป เชิญครับคุณนัทเชิญวางให้เต็มที่เอ้ยไม่ใช่
วากเพื่อ
อู้นั่นมาแล้วมาแล้
เอานะผู้หญิงไงก็เป็นผู้หญิงไว้ในข้ามนะให้ผู้ชายต้องปกป้องด้วย
มาเลย มาเลย
แม่งติดแม่งเลย
ว้า วพ่องตายสัส พี่กระไรกูปิดได้กูได้ยินเสียงมันกูตกใจสุด
จบไปแล้วฮะ
ดอ
ใครชอบก็ติดใจก็ไปกดไลค์
กูไม่ไล่กูไม่ได้มั่งไอ้สัสกูจะฆ่ามึงแดกมั่งแดกมั่ง
แม่ง <laughs> กดไลค์แฟนเพจแม่ง
เอ้ยกูไม่ไล่เหี้ยแฟนพงแฟนเพจเหี้ยอะไรกูจะตั้งม็อบไปประท้วงมึงสัสยังไม่จบเฮ้ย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 
สำหรับวันนี้ก็ จบไหม
special room พองเด้กูไม่เล่นหรอกไอ้สัสกูรู้ special room มันคือภาคฮาโลวีนใช่ไหมสัสไอ้หัวเราไอ้หัวฟักทองแม่งระเบิดอ่ะประกลายเป็นหัวเด็กไอ้เหี้ยนั่นน่ะแล้วเด็กไอ้เหี้ยนั่นมันไปอยู่ในห้องนั้นได้ไงวะไอ้ควาย
รีบไปเถอะมิ้นถ้าเกิดยิ่งแดดยิ่งร้อนกูยิ่งเมาแล้วเว้ยรถแถวๆอะ
ขอโทษครับ
สำหรับวันนี้ขอรีวิวเกมกันแค่นี้นะคะ
อย่าเพิ่ง
โอ้
เดี๋ยวขอไอ้นี่
ขอเล่นอีกรอบโอเคครับจัดไป
ไม่สัตว์ไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยว ขอสงบสติอารมณ์ขอสงบสติ
โทษทีที่ไม่ถนัดกับเรื่องแบบนี้
อารมณ์หน่อย นะ The House 2มันเป็นเรื่องจริงทั้งรูปภาพข้อความและเรื่องราว สร้างมาจากเรื่องจริงทั้งหมด assumption
ของอ่ะ it not it not it not
ไม่ใช่เรื่องจริง
ไหน
it's not it's not
สัตว์กูอ่านข่าว is not ไอ้เหี้ย
อย่านะ
โอ้โหถ้าเป็นเรื่องจริงมีบ้านสยองขนาด
เรื่องจริง
กูไปบุก
นี้แม่
ป๋องไปล่าท้าผีได้สัตว์เลย
ด้วยอ่ะ
ไปปะล่ะ
ไอ้เหี้ยกูฉี่ราดตั้งแต่
ตอนนี้อยู่ช่วง SPR ล่าท้าผีนะ
ล่าท้าผอมครับ
พอเหอะ
เฮ้ยไอ้ special room นี่มันใช่ภาพฟักทองปะ
ภาพปักทอง
fuck golden
เอ้ยหารูนี้หารูนี้ให้คุณแจเสียบ
fuck golden เตะบอล เยอรมันค่ะ สุดท้ายนี้นะ ขอบอกท่านผู้ชมว่าถ้าเล่นจบแล้วก็
ก็ขอเล่นใหม่อีกรอบใช่ไหมฮะ
เล่นใหม่อีกรอบแล้วเอ้ยไม่ใช่พ่อมึงอะสุดท้ายนี้จะบอกว่า ท่านผู้ชมว่าหลังจากเล่นเกมนี้แล้วผมรู้สึกว่า
มีอารมณ์มาก
เยอรมันกะ
อารมณ์กลัวฮะ
เยอรมันกะ
<laughs>
แม่งว้ากอยู่คนเดียวครับมีคนอื่นว้ากให้ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ นะครับแล้วถ้าชอบก็ไปกดไลค์แฟนเพจให้เขาหน่อยนะครับผมไม่กล้ากดครับผม อยากจะไปประท้วงแม่งไอสัตว์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอสัตว์พออะไรมึงอะชอบทำกูหลอนนี้อะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นต่อก็ไปเล่นภาคอีฟักทองหัวดุนอะ เฮ้ยกูพูดลวนพอเอ้ยไม่ น้ำ
มันหน่อมแนมอะไรนี่มันเกมผี
งั้นเหรอน่าเบื่อชีพหายเลยเอ้ย เนี่ยมันจะมีภาคอยู่ฮาโลวีนนะปีไหนก็ช่างหัวมั่งแดกมั่งนะ
ไปดีกว่า
นะ
ปล่อยคุณไว้อยู่คนเดียวนั่นแหละ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย นะ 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 โอเคนะ มันก็ กูมาบ่นเหี้ยคนเดียวเข้าไปกันหมดแล้วเหี้ยเอ้ย นะสุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าให้ไปเล่นภาพฟักทองกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับกดไลค์ด้วยนะคะฟักสามต่อเลยไปละ เอาเหี้ยแม่งไม่ยอมกด